Sponsored by EA น่ารักอ่ะ รินเดเระจัง อี พี ที่สองมาแล้วนะคะ โอเคก็หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ ที่เราจบไปโดยชุดว่ายน้ำของน้อง ถ้าถามว่าทำไม อี พี ที่สองมาช้าจัง พี่ลินรอบ้านสวยๆอยู่นะคะ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา ฮะ เจ้าน่ะอยากเป็นยมทูตหรือเปล่า โทรสายตรงมาหาเราเลยเหรอ จะทวง Life and Death หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ใน Enchanted by Nature เราอยู่ใน Park Fairy นะ ปฏิเสธท่านกริมเขาจะมาเอาชีวิตเราหรือเปล่าคะ ไม่เอาขอปฏิเสธ ไปขอบินกลับก่อน โอเค เอาไปเอาเบอร์เรามาจากไหนคะ ไม่เอาไม่รับสาย จะกลับไปที่บ้านนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่เรามาช้าให้รอถึง สามถึงสี่ วันเลยเนี่ย เพราะว่าเราจะมารีวิวบ้านแฟรี่กันค่ะ คือพี่รินเจอบ้านสวยๆในแกลเลอรี่เยอะมากเลย อยากจะแบบให้ทุกคนแบบมาเลือกว่าแบบหลังไหนที่เหมาะกับเอลีน่านะคะ แต่เงินเรามีแค่สองหมื่นเอง จะไปซื้อบ้านสวยๆได้ไง ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ในเมื่อเราสามารถหาเงินล้านได้ง่ายๆนะคะ โดยการหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอเค ก็โกงไปเลยสิคะ ทุกคนแต่จริงๆไม่ต้องโกงเงินก็ได้ เพราะจริงๆแล้วภาคแฟรี่เนี่ย เราสามารถหาเงินล้านได้ในพริบตาเลยเนาะ ทุกซีรีส์เนี่ยคือบ้านเราต้องอลังอะตั้งแต่ The Sims สามแล้ว เข้ามาที่โหมดสร้างแล้วก็ไปเปิดแกลเลอรี่เลยค่ะ มาเริ่มกันที่หลังเล็กๆก่อนนะคะ หลังนี้ก็จะเป็นเหมือน cottage หลังเล็กๆนะคะ แต่คือข้างในสวยมาก ทุกคนดูสิคะ มันมีความสีชมพูสีฟ้าพาสเทล เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูทุกหลังเลยนะคะว่าชอบหลังไหน นี่ค่ะ หลังนี้ก็อย่างที่บอกว่าโทนสีก็ไปในทางสีชมพูสีฟ้านะคะ เป็นสีพาสเทลที่สวยมากๆ มาหลังแรกก็ชอบแล้วว่า ปล่อยให้ซิมไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน ฟินเลย ต่อไปหลังที่สองค่ะ ดูความเรือนกระจกสิ อุ้ยบ้านสวยมาก แถมข้างหลังนะคะ ยังมีสระว่ายน้ำด้วย หลังนี้มีความบาร์บี้บาใจสุดๆเลย โอเค เราเข้ามาดูภายในนะคะ ว่าเอลิน่าจะชอบหรือเปล่า เอลิน่าเริ่มจากมาเล่น เล่นอะไรคะ เล่นคอมเลย หลังแรกเมื่อกี้เราอาบน้ำ หลังนี้เราเริ่มเล่นคอมเป็นสิ่งแรกนะคะ ชั้นสองก็มีความแบบว่าพาสเทลเหมือนหลังแรก คือแบบโทนสีเขาจะเป็นโทนสีพาสเทลนะคะ ก็ทางเข้าชั้นหนึ่งก็จะมีห้องครัวนะคะ โอเค แล้วก็นี่ห้องเรือนกระจกค่ะทุกคน ก็ feel แบบมานั่งคุยภาษานางฟ้า มีเตาผิงอบอุ่นหัวใจ ไปต่อไม่รอแล้วนะ หลังที่สามค่ะ เนี่ย เป็นบ้านต้นไม้อยู่ท่ามกลางต้นสนใหญ่ สวยมาก นี่เข้ามาดูในบ้านนะคะ เผื่อใครที่แบบเบื่อสีชมพูแล้วจริงๆหลังนี้แบบคนกดหัวใจเยอะมากเลย ข้างในจะเป็นโทนสี อ๋อสีพีชใช่ไหม แล้วก็สีเขียวนะคะอุ้ยละมุนมาก เดินมาปุ๊บเปิดน้ำกินอันดับแรกเลย <laughs> เอ้ย เป็น fairy ทั้งทีอ่ะ เล่นเป็น fairy หน่อย เขาไปเล่นน้ำ นี่เขาไปเล่นน้ำแล้วนะคะ เป็นไง เล่นน้ำก๊อก <laughs> เล่นแล้วก็กินไปเลยนะ เอลิน่า หลังนี้สวย หลังนี้พี่ได้รีวิวในภาคของน้องทิ้งนะคะ ที่เป็นไลฟ์สั้นๆเนาะ ดูสิข้างบนสวยมาก <gasps> โอ้ my god และนี่แหละบ้านต้นไม้ที่ฉันใฝ่ฝันนะคะทุกคน มีความ pink มาก คือชมพูแบบบาร์บี้บาใจสุดๆเลย เฮ้ยอยากเข้าไปดูในบ้านแล้ว และสิ่งแรกที่เรามาที่บ้านหลังนี้ก็คือ เข้าไปหลับแล้วค่ะ ข้างในก็มีความบาร์บี้อีกแล้วนะคะ หลังนี้ชอบมากจริง มีความสีชมพูกับสีฟ้าเป็นโทนพาสเทลที่ถูกต้องนะคะ แม้แต่ลายบันไดขึ้นไป ก็ยังจะเป็นลายแบบหินอ่อน อารมณ์อ่อนไหว โอเคชอบออกกำลังกายตอนไหนเนี่ย อุ้ย เราไม่รอให้เช้าก่อนล่ะเอลิน่า เดี๋ยวนะ เตรียมพร้อมจะมี baby fairy แล้วเหรอ โอเค ไหนดูฉัน อุ้ยห้องนอน ชมพูเขียว นี่ค่ะย่อส่วนแล้วเข้าไปเล่น ดุ๊บอุ้ย จะเจอเหรียญหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่โซฟา ต้องไปค้นเหรียญที่โซฟา แต่ชอบร่างแบบว่าร่างพูดจิ๋วมากเลยนะคะ นางฟ้าตัวจิ๋ว ตัวจิ๋วนะ เนี่ยเห็นไหม ซูมออกก็คือร่างจิ๋วเล็กนิดเดียวเอง มาจนเช้าอีกวันแล้วนะคะ แสงสวยมากค่ะทุกคน หลังนี้ก็สวย ดูความอลังการงานสร้าง โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะ นี่ค่ะ หลังนี้จะเป็นโทนสีพีชนะคะ แล้วก็จะตกแต่งไปในทางสีชมพูเข้ม เขาก็จะมีจากภาคอื่นด้วยนะ ไม่ได้มีแค่ภาคแบบ fairy อย่างเดียวนะคะ นี่ตรงนี้มีตู้เย็นจากเอ่อนักเวทใช่ไหม อุ้ย มีความแบบ <gasps> ตกแต่งคืออลังการล้านแปด แน่นอนว่าพักเสริมแบบจุกๆแน่นๆ มีห้องนอนเยอะมากเลยอะทุกคน แล้วก็ โอ้โห ชั้นสามนะคะ นี่ตกแต่งเป็นโทนแบบ เป็นโทนเข้มเนาะ สวยนะ ชอบมาก อุ้ย เมื่อกี้ได้เงินมาเท่าไหร่นะ <laughs> มามาย่อย่อส่วนที่โซฟาอีก นี่บินเข้าไป เอ้ย คือถ้าเป็นแบบพวกมานั่งสาธารณะน่าจะได้เงินกว่านี้นะ แบบมีคนแบบทำเงินหล่นอ่ะ ยี่สิบเอ็ด โอเค ขอบคุณนะ และหลังต่อไปนะคะ หลังที่เท่าไหร่เราไม่รู้ อันนี้ใครที่ชอบโทนแบบว่าสีเขียว สีมิ้นท์น่าจะชอบบ้านหลังนี้นะคะ โทนแบบว่าธรรมชาติมาก nature สุดๆ โอเค เรามาดูกันข้างในนี่เห็นไหม เป็นโทนแบบโทนไม้นะคะ อุ๊ย ย่ออีกแล้ว อ๋อ มีโต๊ะปรุงยาให้ แล้วก็มีนี่ความจิงเกอร์เบลทุกคน สีเขียวที่ถูกต้อง สวยมาก โอเค มีสองชั้นนะคะ แล้วก็ห้องนอน ห้องนอนก็สีเขียวละมุน เขียวตุ่น โอ๊ย เขียวมิ้นท์ คอนเซปต์บ้านต้นไม้นะคะ อีกเช่นเคย โอเค สิ่งแรกที่ทำคือไปก่อน ฟื้นฟู ฟื้นฟูพลังอารมณ์ก่อนนะ เพราะตอนนี้คือ อพลังแห่งอารมณ์เริ่มหมดแล้ว ก็เป็นบ้านที่สร้างโดยใช้ภาคเสริมแฟรี่นะคะ อุ๊ย ความบันไดทุกคน เมื่อกี้อยากให้ดูคือซิมปกติเนี่ยจะปีนขึ้น ปีนบันไดขึ้น แต่ด้วยความที่เราแบบ อ่า เป็นแฟรี่เราก็บินขึ้นเลยสิคะ อุ้ยดูดิ ดูดิ มาดูต่อเลยนะคะ อย่างที่พี่รินบอกว่าพี่รินก็ชอบโทนสีพีชสีส้มสีนี้เหมือนกันนะ ให้ความแบบว่าละมุนมาก โอเค สิ่งแรกที่เอลิน่ามาที่บ้านหลังนี้คือการอ่าคุยกับกระจกนะคะ ดูสิ สวย สีพีชที่ใช่ เฮ้ย มี เดี๋ยวนะหลังนี้ เขามีสิ่งวิเศษด้วย กะว่าจะพาไปดูซะหน่อย แต่ว่าเราเรียกมาเลยแล้วกันนะคะ เอลิน่าได้เรียกกับสปรูทผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ท่านพ่อพฤกษาหรือเปล่าเนี่ย
Fimpi. Uh-huh.
เพื่อนชาวสวนคนโปรดของทุกคน สปรูทสามารถอยู่ที่นี่ได้ไม่นานก่อนที่พวกเขาจะต้องกลับไปที่ต้นไม้ แต่พวกเขายินดีจะช่วยซิมในเรื่องโชคการทำสวน หรือแค่พูดคุยกับพวกเขาก็ได้นะ ทำ quest จากเขาได้นะคะ แล้วก็เห็นคนอื่นเขาเล่นวูฮูกับสปรูทผู้ยิ่งใหญ่ คือแกว่งเองไม่ได้ หุบปีกเลยค่ะ ให้เขาแกว่งให้
Oi.
นี่ เริ่มแล้วนะ ดูกันต่อ ชั้นบนสุดก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ บอกแล้วสวยทุกหลัง เหตุผลที่ ยังไม่ได้ลงคลิป เพราะว่ารอให้ creator หลายๆท่านเนี่ย เขาปล่อยบ้านในแกลเลอรี่นะคะ ซึ่งทุกคนมีเป็นร้อยหลังแล้วตอนนี้ และถ้าใครที่เบื่อโทนพาสเทลแล้วนะคะ โทนสี dark dark เข้มๆก็มีเออ เอลิน่า เดี๋ยวจะเก็บเข้าไปได้ไหมน่ะ มีอีกาจาก Life and Death ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะให้ของขวัญนะคะ อ่ะ ฉันมีของขวัญให้เจ้าด้วยล่ะ
Favu.
แล้วอีกาชอบปะเนี่ย กา ชอบ ทุกคนดูสิคะ มีห่าน มีหงส์
Yum.
อุ้ย มีความแบบแมลงปอ เราจะ เข้าไปดู อยากลองปลุกชีวิต gnome นะคะ ก็ในภาค fairy มี gnome สามตัวใหม่ มี gnome ดัฟแกรนดัฟใช่ไหม คือพ่อมด gnome ที่หลงเหลือมาจากสมัยสงคราม gnome <gasps> นี่ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ gnome พฤกษา แล้วก็อีกตัวเป็น gnome fairy นะคะ ทั้งสามตัวเลย โอเค ขอซื้อมาก่อน จะทดสอบว่าสามารถทำให้ gnome มีชีวิตได้ยังไง อ่า ต้องใช้ผงละออง fairy โอเค เดี๋ยวนะ ผง fairy ไปไหนหมด ปกติแล้วหลังจากอาบน้ำก็จะมีผง fairy ใช่ไหม หรือว่าเขย่าใน
Tibby.
บ้านเนี่ย เขย่าเพื่อ เอาละออง fairy นะคะ โอเค มีบ้างไหม
Uh-huh.
ได้มาหนึ่ง อาบน้ำก็ได้มาอีกนะคะ เก็บเก็บ โอเค ได้สามละ ได้มา โอ้โห รวมเป็นหกกลับไปที่บ้านด่วน ปัดผงละออง fairy ออกจากตัวได้ด้วยนะคะ แล้วก็เก็บเนาะ
Ah, Fably Drably.
นี่ เก็บไว้เก็บไว้เยอะๆเลย หูเป็นสิบแล้ว มาทุกคนเราจะพิสูจน์กัน ทำให้ gnome มีชีวิตด้วยผงละออง fairy นะคะ สามารถทำให้ซ่อมแซมและอัปเกรดได้ ต้องใช้สิบผง อุ้ยเปลือง หรือทำความสะอาดใช้ห้านะคะ หรือสั่งให้ทำสวนสำหรับสายที่ทำสวนคือแน่นอนต้องมีน้อง แล้วก็สั่งให้ป้องกันภัยนะคะ อันนี้คือเราจะไม่ตุยเลยใช่ไหม เขาบอกว่าเพื่อปกป้องครัวเรือนด้วยชีวิตของพวกเขาโดยขัดขวางโนมชั่วร้าย และแม้กระทั่งยมทูต <gasps> ลองเลย ใช้นมแฟรี่นั่นแหละ เอาเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำอีกแล้ว ทำไมซิมเปลี่ยนชุดบ่อยจังเลย ชอบไปอาบน้ำเหรอ
Fably Drably.
อ๋ออ๋ออ๋อ อุ้ย น้องมีชีวิตแล้วค่ะ บทบาทคือการป้องกันยา เหมือนว่าน้องจะมีชีวิตอยู่ไม่กี่ชั่วโมงใช่ไหม เอลิน่าทำให้โนมีชีวิตขึ้นมา เธอควรระมัดระวังจำนวนครั้งที่เธอทำให้โนมีชีวิต มิฉะนั้นโนมชั่วร้ายอาจจะโกรธได้ อ๋อ จะทำให้วัตถุพังเสียหายสกปรก มีกองขยะพืชตายแล้วก็ซิมโกรธนะ และเพื่อเป็นการ test ระบบนะคะ ขออนุญาตทำให้ซิมตุย ดูซิว่า น้องจะป้องกันภัยเราได้ไหม test ระบบก่อน อันนี้คือน้องโดนกระตุย กระตุยปากกัดตุยนะคะ มาแล้ว อันนี้จ้าเอลิน่าแฟริโทเปีย ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เกิดความโกรธมากเรื่องกระต่ายถูกฆ่า แล้วก็นำความตายมาหาเธออุ้ยน้องจะช่วยเรา ทุกคนน้องจะสู้กับท่านยมเหรอ ท่านยมคือแบบโผล่มาตั้งแต่แบบเปิด อี พี เลยอะชวนไปทำงาน ข้าเห็นดวงเจ้ากำลังจะตุย ข้านะช่วยเจ้าไว้แล้วครั้งหนึ่ง โดยการให้เจ้ามาเป็นยมทูต แต่เจ้าเลือกปฏิเสธ แต่นี่อะไรกัน โนมบอกว่า มิให้เอาเอลิน่าไปหรอกนะ แล้วยังไงอะเราจะฟื้นไหม เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนเอาดวงวิญญาณเราไป แต่ไม่ใช่นะคะ เอาดวงวิญญาณโนมไปแทนเหรอ เอลิน่าอย่าไปแอบตรงนั้น และขออนุญาตมาอัพพลังของแฟรี่นะคะ ก็ part ที่เราพี่รินอัพอันนี้ไปคือสามารถรักษาหรือว่าใช้ยาป่วยได้ใช่ไหม แต่ทำไมเราเล่นมาเราไม่เราไม่ป่วยเลย ยานทิพย์ของแฟรี่ เอลิน่าสามารถอ่านข้อมูลส่วนตัวในใจของซิมอื่นได้ เช่นอุปนิสัยอาชีพหรืออื่นๆ เอ๊ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นนะ อันนี้เราอัพข้ามได้เหรอคะ อุ๊ย ได้จริงด้วย ถ้าไม่ถูกใจอันนี้เราก็อัพข้ามไปได้ เป็นขวดบรรจุอารมณ์ สามารถเก็บอารมณ์ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินหรือชาร์จพลังได้อย่างรวดเร็ว อันนี้แฟรี่ผู้หาของป่า มีโอกาสสูงที่จะพบส่วนผสมมากขึ้นขณะหาอาหาร แล้วก็เมล็ดพันธุ์ปรากฏ สร้างเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ธรรมดาหรือหายากในคลังของเอลิน่า เสกเมล็ดพันธุ์พืชได้น่าสนใจมากเลย ผู้ดูดซับที่มุ่งหลาย ไม่ไม่เราสายดี ผู้ดูดซับที่มีเมตตานะคะ โอเค อัพอันนี้ไปแล้วกัน แล้วก็เมล็ดพันธุ์ปรากฏ อุ๊ย อยากอัพขวดอันนี้ด้วย ทำไมวิรินไม่เห็นซิมเป็นโรคหรือคนอื่นเป็นโรคภัยอะไรเลย อืม ไปปิดไว้ตอนไหน อันนี้เปิดไว้เลยนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วหรือยังที่จะเป็นโรค ไม่นะ ถ้าเปิดปุ๊บคือ โรคภัยถามหาแน่นอน อยากให้ทุกคนเห็นนะ ว่าแบบว่าหลุมศพของแฟรี่เนี่ย สวยปังขนาดไหน ขนาดตุยแล้วก็ยังติดแกรม ความปรารถนาอันกล้าแกร่ง โอ้โห ซิมที่เป็นโลกนี้จะเต็มไปด้วยความหลงใหลที่ร้อนแรง ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกเจ้าชู้ อันนี้แหละ <laughs> โอ้ยนาเดีย นาเดีย นาเดียจะกำลังจะมาหาเรานะคะ โดน โดนแล้ว โดน โดน นั่น นั่น เอ๊ะ ใช้กับยมทูตได้ผลไหม
Uh.
โอเค เราโพสท่าเซ็กซี่สิ เราจะดูว่าเขารู้สึกอึดอัด โอ้เราจะไปดูรูปร่างเขายังไงในเมื่อแทนยอมไม่มีรูปร่างให้ดู
Baza Looney. Dronis. Cerebin Kwambo Veral.
อยากรู้ว่าแบบ
Ishlib Yabahorn. Fifawa.
ใช้ยาป่วยสำเร็จไหม อีกสักรอบ
Issa Dira.
ทำไมเขารู้สึกอึดอัดล่ะ ฉันจะต้องรู้สึกร้อนแรงสิ เฮ้ย เฮ้ย เจ้าแฟรี่นี่มันขี้เล่นจริงๆ อับอาย โฮ้ยแต่ซิมใส่ชุดว่ายน้ำทั้งผาเลยอ่ะ ด้วยความที่แบบ ยังไงชอบอาบน้ำหรอ โอเค เดี๋ยวเราบ่มเพาะธรรมชาติด้วย นี่
Shoo.
ว้าว
Ha ha. Ah.
เหมือนการรดน้ำอ๋อ
Yibosa. <laughs>
จิตใจ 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 โอเค สั่งให้ป้องกันภัยอีกรอบหนึ่ง อยากเรียกท่านยมมานะคะ โอเค อีกสักรอบ มา
Ah, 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 ah.
ก็อยากตีสีเลยไง คือแบบ ดูสิ สีแดงอ่ะ นี่เจ้าจะโกงความตายอีกหรือเปล่า ไม่รู้อะเทสไปสามรอบแล้วทุกคน สรุป สรุปตุยจริง ไม่ ลมยังปกป้องเราอยู่นะคะ จนวินาทีสุดท้าย อืม ไม่ได้เห็นหรอก หลุมศพแฟรี่น่ะ เอลิน่าติดอาการป่วย อาการป่วยมีผลกระทบต่างๆ และอาจจะเป็นแหล่งของความทุกข์ทรมาน หรือความแข็งแกร่งที่น่าประหลาดใจ อาการเหล่านี้อาจจะมาจากการเสียสมดุลอย่างรุนแรง แต่อาการป่วยยังสามารถติดได้จากการแพร่กระจายของโรค เช่นการมีปฏิสัมพันธ์กับซิมอื่นที่มีอาการป่วย ไม่นะ ติดอาการป่วยจากยมทูตหรือเปล่าคะ เอลิน่ารู้สึกขนลุกอย่างน่าประหลาด เหมือนจุดจบใกล้เข้ามาแล้ว เธอควรยอมรับชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในวัยเยาว์และเพิ่มอุปนิสัยเผชิญหน้ากับมัจจุราชหรือไม่ ต้องการให้รักษาให้นะคะ เราจะรักษาให้ท่านกริม เอ้า กลับมาก่อน โอเค เรียบร้อยนะคะ แต่เราดันติดโรคซะเอง เข้ามาอัพขวดบรรจุอารมณ์นิดหนึ่งนะคะ พยายามจูบได้แล้วเหรอ เอ๊ะ เราจะดาร์กไปไหน ไปไงมาไง The Sims สี่ บาร์บี้ฉันไปไงมาไง ไปรู้สึกตกหลุมรักยมทูต โอเคเราใส่ขวดบรรจุภัณฑ์นะคะ โอ๊ย จะพ่นไฟออกมาอีกแล้วเหรอ แต่เป็นไฟรักสีชมพู นี่เราได้น้ำยาเสน่ห์มาแล้ว
Uh-huh.
มา มาหมดเลยค่ะ ยมทูตแล้ว แวมไพร์กันแล้วจะมา นี่เรามาถึงขั้นนี้แล้วเหรอทุกคน คือเราเล่นที่บ้านหลังนี้ก็เลยดูดซับความ dark เข้าไปใช่ไหม เสนอ วูฮูบนท้องฟ้า ซิมแรกที่เราจะวูฮูไม่ใช่ fairy หรือไม่ใช่สปูดผู้ยิ่งใหญ่ แต่คือ เออ
Ha Novi. Uh?
อุ๊ย ยมทูต เป็นยมทูตนั่นเอง ตายแล้ว เอลิน่า บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น ใครมาพันคะเนี่ย ไว้ตายมี fairy วูด้วยแหละพวกเธอ ตายแล้ว สิ่งที่เราทำดันมีคนเห็น แล้วเขาจะช็อกไหมเนี่ย เพราะว่าคนที่เราปูฮูน่ะก็คือ ท่านกริม
Ah.
ปิดคลิปหนี เอาละค่ะทุกคน part นี้ก็ต้องขอตัวจบกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้ว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาเลือกบ้านของเอลิน่ากันนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าหลังไหนดี ทุกคนชอบหลังไหนบอกกันได้นะ เผื่อจะแบบว่าช่วยพี่ลินเลือกอีกทีนึง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย